ครับสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี คนมากามละเอียดครับแล้วก็วุฒิชัยละเอียดครับผมอ่ะ เย็นนี้ครับลูกน้องเลิกงานแล้ว ครับผมเก็บของเก็บหน้าร้านเรียบร้อย เก็บอ่าถอยรถแห่ออกพรุ่งนี้เรียบร้อยครับผม ก็เลยมีเวลาครับมีเวลาทักทาย เอฟ ซี ด้วยตอนเย็นปกติจะทำตอนเช้าครับแต่นี้อ่าคันนี้ของ อ่า พี่สาวครับผมพวงปากกาหรืออะไรนะ นี่นะฮะ จบแล้วครับของมาดามครับผมอยู่ที่ อ่ากทมใช่ไหมครับก็ขออภัยด้วยถ้าผิดนะฮะ ครับชอบปากกาพูดผิดนะฮะ เสร็จแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ดูครับเนี่ยเป็นสีแดงแก้วครับผมปกติคันนี้ จะเอาเป็นล้อซี่ลวดครับ เราก็เลยเหมือนเดิมครับพิเศษใส่ไข่ใส่ล้อแม็กให้ ล้อแม็กสีขาวครับผมกระจกตะกร้า อ่าโช้คหน้าโช้คหลังถ้อยเสียใหม่หมดครับเหมือนเดิมนะฮะเนี่ยเวลาทำคลิปก็ต้องมีรถผ่านเหมือนเดิมอ่ะขออภัย เอฟ ซี ด้วยเดี๋ยวจะฟ้าฟังเสียงดูนะฮะแล้วก็รีวิวให้ อ่ามาดามได้เห็นครับนี่ละอาจจะช้าบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยแต่ว่าเราทำงานให้ทุกคันแน่นอนนะฮะนี่ปั๊บ แต่ครับ อ่าสตาร์ท นิ่มครับตัวนี้นิ่มมากๆครับผม โอเคเกียร์ว่างครับผม ไปเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย อ่าไปเกียร์ หนึ่งสองสามสี่ สามสองหนึ่งว่างแต่ อ่า ไฟหน้า ต่ำสูง ต่ำสูงอ่า เดินรอบๆดู ไฟเบรก เบรกเท้า แจ๋ว เดี๋ยวจะพาขี่ดูแป๊บนึงนะฮะมันจะได้อรรถรสในการรีวิวด้วย รถแรงต้องยกล้อได้ โช้คอัพดีครับผม อ่า ล้อแม็กหน้าหลังยางหน้าหลังใหม่โอเคครับผมไฟเลี้ยวออก แต่ดังก็ถือว่าจบครับก็พรุ่งนี้อาจจะจัดส่งให้มาดามได้เลยนะฮะสำหรับมาดามชอบปากกาหรืออะไรนี่แหละปากกาปากกาจำไม่ค่อยได้ <laughs> ครับผมมาส่วนคันนี้ก็เป็นซาเล้งของ อ่าพี่สาวอยู่ที่อำเภอคงนะฮะเป็นพยาบาลใช่ไหมเนี่ย ขอรถเวฟร้อยติดซาเล้งแล้วก็มีหลังคานะ หลังคามาแล้วเดี๋ยวเรา test ให้ดู อันนี้เกียร์ว่างครับ อ่า สามสองหนึ่งว่าง อ่าไฟหน้า โอเคไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว อ่าเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา โอเคเอาเลยไฟหน้า ครับต่ำสูง เดินรอบก่อนรีวิวให้ดูท่านไหน เอฟ ซี อยากได้ อ่าแบบนี้ก็สามารถบอกได้ครับตัวนี้เป็นโทนสีเขียวครับผมล้อซีลวด อ่ายางนอกใหม่วงล้อใหม่ปั๊มเบรกใหม่กระจกใหม่ครับตะกร้าใหม่ซาเล้งใหม่ ถ้างบน้อยก็เป็นซาเล้งมือสองก็ได้ นะฮะอ่าหลังคาทำใหม่หรือถ้าท่านไหนงบน้อยก็ไม่ต้องใส่หลังคานะฮะแล้วแต่คนชอบครับแบบนี้เราก็มีขายเราก็ทำนะฮะ ครับอันนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยเดี๋ยวเราขี่กันแป๊บนึง ยกล้อ ของนี้ต้องยกล้อได้ครับนี่ นี่โอเคมาดาม ครับของพี่สาวอยู่ที่อำเภอคงครับเดี๋ยวไม่แน่ อาจจะเป็นวันอาทิตย์ หรือพรุ่งนี้จะส่งให้ดูกัน อ่ะเดี๋ยวรีวิวให้ดูกันแป๊บนึงครับผมเนี่ยถ้าทุนน้อยก็เอาเป็นซาเล้งมือสองก็ได้ครับ ถ้าทุนมากก็จัดใหม่ไปเลยมันก็ไม่แพงครับ สามพันห้าร้อย เอง ครับอ่าหลังคาก็อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ถึง สามพัน บาทครับผมจัดให้ฮะหลังคาต่างหากซาเล้งต่างหากรถต่างหากครับจะซื้อแค่รถแบบนี้ก็ได้ครับผมตัวนี้ของมาดามก็จัดส่งให้นะฮะอ่ะ ครับเย็นนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพูดมากก็เนื้อหาเดิมๆครับก็แค่รีวิวให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะฮะนี่เสร็จแล้วก็ทำให้ครับไม่ต้องซีเรียสครับว่า ของหนูทำรีวิวหรือยังเสร็จหรือยังถ้าเสร็จเราทำทันทีครับผมถ้าไม่เสร็จก็รอแป๊บนึงของพี่สมปองนะคิวต่อไปก็ของพี่สมปอง ของมาดามออสเตรเลีย แล้วก็ของสาวมุกดาหาร สาม แล้วก็คันที่สี่น่าจะประมาณสี่คันครับเดี๋ยวเราไล่ออกวิบากวิบากเสรภูมิคนละเอียด วิบากของชัยภูมิพี่ชายครับถึงคิวแล้ว เดี๋ยวเรา speed up ให้นะฮะนับตั้งแต่วัน จันทร์ ครับเราจัดให้จำๆทุกคันแน่นอนนะฮะอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม เอฟ ซี นะแล้วก็ถ้าจะมัดจำจองก็ทักเข้ามาครับใน add ไลน์มาก็ได้แต่วุฒิชัยอะไหล่เก่าร้อยเอ็ดนะหรือว่าบัญชีวุฒิชัยอะไรอ่าวุฒิชัยมาลาไวนะฮะกสิกรไทยครับหรือว่าพร้อมเพย์เบอร์โทรของผมเอง เบอร์โทรอื่นชื่ออื่นไม่ใช่นะฮะขนาดเมียผมยังไม่ให้เลยครับกิ๊กกักก็ไม่ได้ให้เบอร์ครับ อันนี้ของผมจัดการเองหมดทุกอย่างนะฮะอ่ะฝากด้วยครับผมครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอทำยอดครับผม